สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะสำหรับรำเชิญพระขวัญนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนความเป็นมา และเรามาฝึกขับร้องและรำกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ การแสดงรำเชิญพระขวัญนะคะ ลูกเป็นการแสดงที่ใช้ประกอบในละครเรื่องน่านเจ้านั่นเองนะคะ ต่อมาก็ได้นำมาใช้ในการแสดงเบิกโรงหรือรำอวยพรทั่วไปนะคะ โดยอุปกรณ์นะคะ วันนี้คุณครูนำรูปภาพมาให้นักเรียนเห็นชัดเจน นั่นก็คือแว่นเทียนนะคะ เรามาขับร้องบทเพลงรำเชิญพระขวัญกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆอ่านเนื้อเพลงไปพร้อมคุณครูค่ะ ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กาย อย่าลี้หนีหาย เลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการแสดงท่ารำในเพลงเชิญพระขวัญกันนะคะลูก ท่าที่หนึ่งเราเริ่มจากท่าออกค่ะ นักเรียนดูภาพประกอบนะคะ ก็จะเป็นการก้าวเท้าซ้ายและขวาวางด้านหลังนะคะ เปิดส้นเท้า มือที่ถืออุปกรณ์แว่นเทียนก็คือมือซ้ายค่ะลูก มือขวาก็จะจีบคว่ำนะคะ ศีรษะเอียงด้านซ้าย เมื่อก้าวเท้าขวา มือขวาก็ปล่อยจีบนะคะ เป็นวงที่แบหงายแล้วกลับมาเอียงขวาค่ะ ค่อยๆนั่งนะคะ คุกเข่า มือขวาจีบคว่ำและปล่อยจีบตามจังหวะค่ะ เรามาดูท่าที่สองนะคะ ขึ้นท่ารำนะคะ ในเนื้อเพลงที่ว่าขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยนะคะ ก็จะนั่งคุกเข่า มือทั้งสองถือแว่นเทียนแล้วยกขึ้นระดับหน้าผากดังในภาพนะคะ หนึ่งและต่อเนื่องไปที่ภาพที่สองนะคะ ต่อกันที่ท่าที่สามมาสู่องค์เอยและท่าที่สี่ขอเชิญพระขวัญค่ะ มาสู่องค์เอยนะคะ จะใช้มือขวาผายออกด้านข้าง ศีรษะก็จะเอียงด้านซ้ายดังในภาพนะคะ ขอเชิญพระขวัญก็จะใช้มือซ้ายนะคะ ยกแว่นเทียนขึ้นทางซ้ายมือนะคะ ส่วนมือขวาหงายมืองอศอกระดับเดียวกัน เอียงศีรษะทางขวาค่ะ เรียกว่าท่าเชิญนั่นเองค่ะ ในท่าที่ห้านะคะ ต่อไปท่าที่ห้าเมื่อวันเดือนเพ็ญนะคะ ก็จะใช้มือขวาชี้ไปทางขวาค่ะ กระดกเท้าซ้ายนะคะ แล้วก็เอียงศีรษะทางซ้าย หลังจากนั้นให้อยู่ร่มเย็นท่าที่หกนำมือขวาจีบปรกข้าง กระดกเท้าขวาเอียงศีรษะทางขวาค่ะ ท่าที่เจ็ดนะคะ อย่าหนีไปไหน ก็คือการใช้มือขวานะคะ ตั้งวงระดับอกส่ายมือเล็กน้อยในท่านี้นะคะ มือซ้ายถือแว่นเทียนและเอียงศีรษะทางซ้ายค่ะ ลดระดับแว่นเทียนลงเล็กน้อยนะคะ ท่าที่แปด ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้านะคะ มือทั้งสองถือแว่นเทียนนะคะ และยกขึ้นในระดับหน้าผากค่ะ ท่าที่เก้านะคะ อย่าเลยไปไกล มือซ้ายถือแว่นเทียนนะคะ ลดระดับลงมาที่เอวนะคะ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นนะคะ ลูกในภาพ มือขวาจิบคว่ำระดับอกนะคะ เอียงศีรษะทางซ้าย จากนั้นปล่อยมือขวานะคะ ปล่อยจีบเป็นวงบนค่ะ ดังภาพนะคะ และกลับเอียงศีรษะมาทางขวาและซ้ายตามจังหวะค่ะ ท่าที่สิบและสิบเอ็ดนะคะ ท่าที่สิบ อย่าเที่ยวจนเพลิน ลุกขึ้นยืนค่ะ มือขวาจีบแล้วผายออก เอียงตัวทางซ้าย แล้ววิ่งซอยเท้านะคะ วนทางขวารอบตัวเองหนึ่งรอบ กลับมาในที่เดิมนะคะ ระเหินระหกก็เป็นการขยับข้อมือขวาขึ้นลงเล็กน้อย พร้อมกับตบเท้าขวาตามจังหวะค่ะ ท่าที่สิบสองและสิบสามนะคะลูก อย่ามัวชมนกนะคะ ลูกก็จะเห็นว่าแสดงภาษาท่านะคะ คล้ายกับท่านกบินเลยนะคะ ใช้มือซ้ายถือแว่นเทียนนะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านข้าง ดังรูปนะคะ ส่วนมือขวานะคะ จะคว่ำมือปลายนิ้วชี้ไปทางขวา เอียงศีรษะทางซ้าย ลักษณะเหมือนนกบินนะคะ เหมือนปีกนก และอย่ามัวชมไม้นะคะ ก็จะใช้มือขวานะคะ กลับมาถือแว่นเทียนระดับอก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้างค่ะ มือซ้ายชี้ขึ้นทางด้านซ้ายนะคะ แล้วเอียงศีรษะทางขวา ต่อไปท่าที่สิบสี่ ขอเชิญขวัญเจ้านะคะ มือซ้ายกลับมาถือแว่นเทียนระดับอกนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไขว้หน้าค่ะ ส่วนมือขวาแบหงายยกขึ้นในท่าเชิญ แล้วเอียงศีรษะทางซ้าย ท่าที่สิบห้า รีบเข้าสู่กาย ใช้มือขวาถือแว่นเทียนระดับอกนะคะ ก้าวเท้าขวามือซ้ายจีบที่อก เอียงศีรษะทางขวาและหมุนตัวนะคะ ซอยเท้าทางขวารอบตัวเองหนึ่งรอบค่ะ ท่าที่สิบหกนะคะลูกอย่าลี้หนีหายนะคะ มือซ้ายถือแว่นเทียนระดับอกจ้ะ มือขวานะคะก็จะส่ายเล็กน้อยเหมือนท่าปฏิเสธนะคะ ก้าวเท้าซ้ายค่ะลูก เท้าขวาจะวางหลังด้วยการเปิดส้นเท้าค่ะ เอียงศีรษะทางซ้ายนะคะ ตามภาพเลยค่ะ และท่าที่สิบเจ็ดค่ะ เลยพระขวัญเจ้าเอ๋ยนะคะ ก็จะใช้มือทั้งสองถือแว่นเทียนระดับอก ก้าวเท้าขวากระดกเท้าซ้ายนะคะ และเมื่อถึงช่วงทำนองก็ให้เดินวนทางซ้ายรอบตัวเองนะคะ โดยเริ่มก้าวเท้าซ้าย มือซ้ายถือแว่นเทียน มือขวาจีบคว่ำระดับอก เอียงศีรษะทางซ้าย และก้าวเท้าขวา มือขวาก็ปล่อยจีบเป็นแบหงายนะคะ เอียงศีรษะทางขวาสลับกันไปตามจังหวะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขับร้องและฝึกรำในเพลงรำเชิญพระขวัญกันนะคะ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขอเชิญพระขวัญเมื่อวันคืนเพ็ญให้อยู่ร่มเย็นอย่าหนีไปไหนขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไป ไกล อย่าเที่ยวจนเพลินอย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่ารีบหนีหายเลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันคืนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลินอย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่ารีหนีหายเลยพระขวัญเจ้า เอ๋ย
หลังจากที่เราได้รำและร้องเพลงกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสรุปสาระสำคัญให้เด็กๆนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะลูก การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ประกอบด้วยนะคะ เรื่องของการแสดงความเคารพในการเรียน และการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลนะคะสำหรับนาฏศิลป์ไทยก็คือการไหว้ครู ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพแด่ครูอาจารย์ที่ให้ความรู้นะคะหากเป็นนาฏศิลป์สากลนะคะ ก็มีหลายวิธีนะคะ เช่นการโค้งคำนับเป็นการแสดงความเคารพผู้ชมก่อนและหลังการแสดงค่ะ การแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่นะคะ ก็คือการแสดงที่ใช้ผู้แสดงมากกว่าสองคนนะคะ ซึ่งเราได้ศึกษาเรียนรู้รำวงมาตรฐานนะคะ เพลงงามแสงเดือน เพลงชาวไทย และเพลงรำมาซิมารำนะคะ ซึ่งรำวงมาตรฐานประกอบด้วย สิบ เพลงด้วยกันค่ะต่อมาเราก็ศึกษาในระบำดอกบัว ยังจำได้ไหมคะ ต่อไปก็เป็นการแสดงนาฏศิลป์เป็นคู่ ซึ่งเราได้ศึกษาการแสดงที่มีผู้แสดงสองคน จะนิยมใช้ในการเบิกโรงรำอวยพร นั่นก็คือรำเชิญพระขวัญนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมการบ้านวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทบทวนความรู้เรื่องรำเชิญพระขวัญนะคะ ฝึกขับร้องเพลงให้ถูกต้องและสามารถร่ายรำตามคลิปวิดีโอได้นะคะลูก ค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ฝากให้นักเรียนได้เข้าไปทบทวนเรียนย้อนหลังในระบบ แอล เอ็ม เอส โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์นะคะ แล้วเราจะมาทดสอบความรู้จบหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งด้วยกันนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ